ตอนอยู่กับพ่อกับแม่ไม่เคยขึ้นหรอกต้นไม้ <laughs> มามี มีลูกมีสามีเลยต้องขึ้น ก็ทำมาตั้งแต่คุณตายังอยู่เนี่ยก็ทำอยู่เก็บมะขามอ่อนเนี่ยเนี่ยต้นแถวตำเนี่ยขึ้นหมดทุกต้น มะขามนะ
คุณยายเป็น
แล้วมะม่วงก็ขึ้น
คุณยายเป็นเจ้าที่เลยขึ้นไปขึ้นไปคุยกับนางไม้มาหมดแล้ว
บางทีเขาเดินผ่านฉันอยู่บนยอดทักเขาอยู่ไหนวะ เพราะต้นนั้นมันใกล้ทาง
อายุมากขึ้นกำลังวังชามันไหวเหรอคุณยาย
ก็ มันก็เหนื่อยบ้างแต่มันก็พอเราเหนื่อยเราก็หยุดเราก็ไม่ทุรังไง ไม่เคยล่นนะว่าบ้าไม่เคยล่นต้นไม้
แล้วอยู่ข้างบนนี่เคยคิดไหมถ้าหล่นไปจะทำยังไง
ก็เคยคิดถ้าล่นแล้วให้ตายเลยนะอย่าทรมาน ปลานี่เขาให้มานะเนี่ย มันกระเทือนแกนสมองความจำเขาจะแค่แปดสิบ
โอ้ สมองได้รับการกระทบกระเทือน
ก็เธอผ่าเพอก็ไม่ได้ต้องกินยาละลายอะ
แสดงว่าเป็นอุบัติเหตุที่แรงมาก
ร้ายร้ายมาก็คนขับมาตายตอนนี้มาเร็วอ่ะเจ้าก็คนขับก็ที่จะมาเมาด้วยก็ไม่รู้เป็นรูไปเลยอ่ะ นี่หัวเขาเนี่ยไปโขกไอ้ปูนที่เรียงไว้ ก็เนี่ยออกไปเก็บฝักบัว ออกไปเก็บงมไหลบัวเนี่ยดอกบัวแล้วบางทีก็ไปเก็บผักบุ้ง งมแค่ตรงนี้ที่เดียวถ้าไปงมอะไรตรงโน้นอีกก็ เคยงมได้วันละสี่ห้าโลเหมือนกัน ถ้าเขาว่าแกงอะนะ
แล้วเวลาไปนี้เคยเจองูเงี้ยวเขี้ยวขอบ้างไหม
ไม่เจอ ต่างคนต่างหากินบอกแล้ว
อย่างเงี้ยอย่างขึ้นต้นไม้เนี่ยเจอผึ้งเจอต่อเจอแตนบ้างไหม
ก็บอกต่างคนต่างหากินก็เจอ
เราเคย
ก็บอกต่างคนต่างหากินไม่ทำกัน
เราเคย บางครอบครัวในวัยหกเจ็ดสิบอาจจะเริ่มเกษียณแล้วก็พักผ่อน
ป่านนี้เขาเขา อ่าแน่
เลี้ยงหลาน
เลี้ยงหลานเลี้ยงอะไรแล้ว
แต่คุณยายยังต้อง
จะต้องดิ้นรนไปแต่
ตากแดด
ก็เหนื่อย ยอมรับว่าเหนื่อยแต่ก็ไม่ถึงกับว่านั่น พอรู้สึกว่าเหนื่อยมากเราก็ต้องหยุด เพราะสังขารเราก็ป่านนี้แล้ว
แล้วทุกวันนี้ รายได้อย่างนี้มันเอาไปใช้จ่าย
ก็ เราก็ไม่พอ <laughs> ก็ประหยัดกันเอาแหละจะทำไงได้ ดีก็เราไม่ทำอะไรเลย เราไม่สู้จะโมมาท้อแท้อย่างนี้เป็นไปไม่ได้ เราต้องสู้ในเมื่อชีวิตเรายังมีกำลังเราก็ต้องสู้กันไป
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา